นี่ต่ายโดนแล้วนะครับ ของใหญ่นะครับไอ้ที่เหลือก็ปั่นกันใหญ่นะครับ
เฮ้ยเขาฝายใช่ไหม
เผื่อมันจะหลุดเนี่ย
เอาเอาได้ไหมครับ
อยู่นี่อยู่นี่
จะมีใครบ้างโนที่มาเห็นใจ ช่วยขี้ไป
เอาก็นี่ไงรออยู่ รออยู่ หน้าเวิร์กนู้นอ่ะ จะรอปลาจีนตัวเฮ้ย ถือ ช่วยมันด้วย เกลียดมันชั่วโมงนี้
ไอ้ไอ้ไผ่นั่นนะเข้าแล้วนั่นนะ เดี๋ยวไปถ่ายเลยอย่าเพิ่งตีได้ไงเห็นเปล่าจิบอยู่ปากมาเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวไวๆดิ
ไปเอายังไงล่ะ ไปไม่ขึ้นเลย
แล้วเราจับหัวเชิดมาเลย เดี๋ยวไอ้ไผ่พึ่งนะเว้ย เอาแล้วนะครับ
เอ่อวันนี้ ตัวเบ็ดของมัสตาร์ดครับ นี่ฮะดูกันชัดๆนะครับ
ไม่ใช่หรอ
ครับ อย่าปักดำน้ำนะครับไม้เดียว จอดสนิท ติดหามลง คนตกหน้าตาอย่างนี้ครับหล่อๆ จุ๊บ